อร่อยมากจริง ก่อนที่เราจะไปกินหมูกระทะนะคะนุ่นจะกินคอลลาเจนก่อนก็คือตอนเช้าอ่ะนุ่นก็จะชงดื่มเลยตอนที่ท้องว่างๆนะคะตอนนี้นุ่นกินเป็นตัวนี้อยู่นะคะเป็นวีด้าคอลลาเจนเพียวนะคะก็คือจะเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100,000 มิลลิกรัมทุกคนสำหรับสีชมพูนะคะจะเป็นวีด้าคอลลาเจนเพียวนะก็จะเป็นคอลลาเจนที่บำรุงเรื่องผิวโดยตรงแต่ว่าถ้าบ้านไหนมีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแบบอยากทานคอลลาเจนที่แบบช่วยเสริมกระดูกข้อต่อต่างๆด้วยก็คือเป็นคอลลาเจนที่บำรุงสุขภาพนะคะก็จะแนะนำเป็นสีทองนะคะก็คือสามารถทานได้ทั้งกับน้ำปกติแล้วก็น้ำเย็นนะคะตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กนะคะดูดซึมง่ายเนาะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เหมือนกินน้ำเปล่าไม่มีรสชาติอะไรเลยบางวันนุ่นก็ชอบเอาแบบราดโยเกิร์ตหรือว่าบางวันก็แบบผสมนมอัลมอนด์กินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะผสมกับโปรตีน shake ที่เรากินอยู่เป็นประจำก็ได้นะคะก็จะช่วยเสริมสร้างเรื่องผิวโดยตรงผิวเล็บผมนะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเป็นสูตรโกก็จะช่วยเรื่องข้อต่อกระดูกด้วยนะคะโอเคปะพร้อมหมูกระทะต้องมาแล้วจ้า
เริ่มเลยแม่
มาถึงแล้วทุกคนเพิ่งโทรหาร้านว่าแบบร้านเปิดกี่โมงคะแต่มาถึงหน้าร้านแล้วนะ
อ่า
ปิด ให้สั่งกลับบ้านอย่างเดียว
เพราะว่า
เพราะว่ามีคนที่ร้านติดโควิด
เริ่มเลย
ไม่เป็นไรคอนเทนต์กินเฮงเฮงเฮงหมูกระทะที่หน้าบ้านจ้า
เริ่ม
โอ้ทุกคนหิวหิวมากแล้วรู้ว่าเดินไปเราไม่ได้กินเนี่ยยิ่งหิวตอนนี้เป็นเวลา 3:39 น.ตอนแรกกะว่าแบบเคลียร์ท้องมากินนี่เลยมื้อแรกสรุปก็คือปิดจ้าต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านหิวมากนะจุดนี้ ถึงบอกว่าเดือนนี้มันติดขัดไปหมดทุกอย่างต้องแก้ปัญหาด้วยนี่จ้ะ โฮโลวอไปเลยเป็นพระพิฆเนศคอลเลกชันใหม่ไงเขามีชื่อด้วยนะเป็นชื่อแบบแล้วก็เป็นสีเฉพาะแบบเป็นสีมงคลของวันเราแล้วก็มีเลขนำโชคตามศาสตร์ที่เราเลือก วันนี้นะคะเราอยู่ที่เฮงเฮงเฮงหมูกระทะร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยยูทูบเบอร์เนี่ยมากินเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่านุ่นดูคลิปของ Babymojiko นะคะดูแลท้องร้องมากทุกคนต้องมาตำตามนะคะตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ถนนจันทร์นะก็จะอยู่ตรงแยกตรอกจันทร์พอดีเลยนะคะก็สามารถมาทานได้ใครที่อยากมาทานนะคะก็สามารถจอดรถได้ที่โรงแรมชาเทียบนะคะแต่ว่าจะเสียค่าจอดเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่าจริงๆจะบอกว่าวันนี้ร้านเขาปิดแต่ว่านุ่นโทรขอเจ้าของร้านก่อนหน้านี้แล้วว่าเปิดให้หน่อยเถอะนะวันนี้ก็เลยจะเป็นแบบ feel แบบ fine dining ทั้งร้านมีโต๊ะเดียวปังไม่ไหว พี่คะถ้าเป็น Delivery อ่ะมีในแอปอะไรบ้างอะคะ มีโรบินฮูดนะคะตอนนี้ถ้าใครที่อยากสั่งกลับบ้านเนาะก็สามารถสั่งได้กับโรบินฮูดนะคะ
สวัสดีครับ ก็ขายดีครับขายดีขายดีทุกวันแหละฮะก็มีน้ำจิ้มนะครับแล้วหมูสามชั้นแล้วก็ที่ลูกค้านิยมก็มีเกี๊ยวกุ้งไก่จ้อของทอดนะฮะแต่โดยมากของที่ร้านนะก็จะโอเคทุกอย่างเพราะว่าพวกหมูสามชั้นหรือของเนี่ยพี่จะคัดคุณภาพอยู่แล้วครับแต่ที่เด่นๆก็คือน้ำจิ้มที่ลูกค้าชื่นชมครับก็จะเป็นน้ำจิ้มร้านเฮงเฮงเฮงหมูกระทะครับโคราชรสเด็ดตอกจันครับ
เนี่ยมี60คิวครับแต่ว่าวันนี้คิวเดียวจ้า <laughs> ทุกคนทั้งร้านแบบมีเราคนเดียวจริงๆเกี๊ยวมาแล้วจ้า เฮ้ยเตาสะอาดนะเอาดีๆที่นี่คือชอบตรงที่มันดูสะอาดมากเพราะว่าอย่างตะเกียบอย่างหลอดอย่างแก้วอย่างเงี้ยคือเขาก็ใช้ของใหม่ไปเลยแบบใช้แล้วทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดีนะแค่คีบก็รู้แล้วว่ากรอบแค่ไหน
โอ้โหเยี่ยม
อือหือ อร่อยมาก
โอ้
อือหือ ข้างในอ่ะเป็นกุ้งผสมหมู ให้ดูก่อนว่า1เซต590จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีเป็นตัวหมูเบคอนเนาะ แต่ทานที่ร้านมันฟินกว่าตรงที่ว่าแบบน้ำจิ้มเขาให้ตักได้เลย มันเลิศ แต่ว่าผักอ่ะเขาหั่นมาเป็นพอดีพอดีชิ้นเลยนะทุกคนคือแบบมันจะมีบางร้านที่แบบไม่ได้หั่นมาให้มาเป็นต้นๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้มือฉีกเอาแต่ว่าเนี้ยคือเขาหั่นมาแบบเป็นพอดีที่จะใส่ลงไปในกระทะนะคะ
ที่เขาบอกว่าร้านเขาเด็ดที่น้ำจิ้ม
อันนี้คือเขาภูมิใจนำเหนอมากเลยเรื่องน้ำจิ้มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พี่นุ่นชอบกินหมูที่แบบว่าเกรียมๆ สุกนิดหน่อยหรือว่าชอบความสุกแบบไหน
ชอบหมูเกรียมๆกรอบๆอ่ะ ชอบมากใครแบบชอบกินแบบไหนบอกมาหน่อยว่าเวลาไปกินหมูกระทะชอบแบบย่างให้สุกเลยหรือว่าแบบเกรียมๆกรอบๆหรือว่านุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย มากินหมูกระทะสิ่งที่ชอบมากๆคือน้ำออด
น้ำซุปมันจะแบบกลมกล่อมขึ้นนะพี่นุ่น
ใช่เขาเรียกว่าน้ำข้น
น้ำข้น
ก็บอกแล้วว่าทำอะไรก็ติดขัดเดือนเนี้ยดูดิ แค่แกะมาม่าเนี่ย
พี่นุ่นชอบมาม่าผงเหรอ
ชอบมาก
แต่ว่าเป็น
ใช่เป็นขยี้
ขยี้ขยี้แล้วกิน
ไม่ชอบกินเป็นเส้น หูยกุ้งตัวใหญ่มากนี่ขนาดย่างแล้วนะทุกทีย่างกุ้งมันจะหดใช่ปะ
หด
แต่เนี้ยคือแบบขนาดย่างแล้วนะตัวยังใหญ่อยู่เลยอะไม่มีที่ลงแล้วอะหิวจัด อร่อยมากจริงหมูนุ่มมากน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน ดีอ่ะ ดีนะที่สั่งชุดใหญ่ไม่งั้นไม่พอบอกเลยอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาอ่ะมันจะไม่เหมือนสูตรร้านอื่นตรงที่ว่ามันจะมีความแบบทางน้ำจิ้มหวานทางน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าเขาจะใส่แบบผักชงผักชีเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำจิ้มหมูกระทะอื่นๆอ่ะเขาก็จะเป็นเหมือนน้ำจิ้ม feel แบบน้ำจิ้มสุกี้ใส่งาใช่ปะแต่ว่าร้านเนี้ยไม่ใส่งาร้านเนี้ยใส่เป็นผักชีลงไปดูดิหลายคนจะเห็นว่าแบบมีผักชี มีกระเทียมเรียบร้อยแล้ว ทั้งวันยังไหว
เฮ้ย
เริ่มเลยดีกว่า อร่อยจริงน้อง ต้องเข้าแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันนะคะเมื่อกี้เราแอบใส่น้ำออดลงไปแล้วด้วย จืด <laughs> มันต้องรองวด แบบให้น้ำมันงวด แต่ว่าตอนนี้ยังตะลึงในความแบบอร่อยของน้ำจิ้มอยู่ แฮมเกรดแบบ ไม่สามารถพบได้ในร้านหมูกระทะมันมีความแบบหอมลมควันด้วยอ่ะทุกคนเรื่องจริงไม่โกหกไม่เล่นลิ้นลองสั่งดูสั่งกลับบ้านก็ได้โรบินฮูดเริ่มเลย
เสียงกรอบกรอบนะ
ประเด็นคือมันเป็นสูตรการทอดที่ทิ้งไว้นานแล้วก็ยังกรอบอ่ะการทอดมี2สูตรทุกคนสูตรแรกก็คือทอดแล้วพอทอดเสร็จไม่กรอบเลยอีกอันนึงก็คือทอดแล้วแบบกรอบกรอบแล้วก็คือกรอบทั้งวัน อร่อย
มาละ
จุก
มาละ
ตากล้องคนใหม่ของเราพูดเก่งมาก
เอออย่าด่าผมนะครับ
หล่อด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวทิ้งวาร์ปไว้ให้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะได้ดู ว่าหล่อจริง ใครที่เป็นสายหมูกระทะคือพลาดไม่ได้อ่ะร้านเนี้ยต้องลอง
เออ
เราก็คือถ้าก่อนมาโทรหาเขาก่อนจะดีสุดเพราะว่า1คือคิว
อ่า
2คือปิดหรือเปิดเราไม่รู้ เราเช็คให้ชัวร์และที่แนะนำพลาดไม่ได้เลยร้านนี้ก็คือ น้ำจิ้ม กับแฮม อร่อยมาก599นี่น่าจะกินได้ประมาณ4คนไหมเพราะว่าตอนนี้พี่นุ่นกินคนเดียวอิ่มแล้วเนี่ยยังไม่พร่องถ้วยเลยอ่ะถือว่าไม่แพงนะ
เริ่มแล้ว
เกียมๆอย่างนี้แหละชิ้นโปรดนพลักษ์ อิ่มมากหมดแบบเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่ปลาหมึกซึ่งปลาหมึกพี่นุ่นไม่กินอยู่แล้วไม่ชอบขี้เกียจเคี้ยวโดยรวมนะคะถ้าใครที่แบบมีโอกาสได้มาลองก็มาเพราะว่าพี่นุ่นแนะนำเลยว่าอร่อยมากนะคะแล้วก็ถ้าใครที่แบบยังไม่อยากมาร้านอะไรเงี้ยก็โรบินฮูดได้นะคะแต่ว่าต้องแบบขัดหม้อเองสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะประมาณนี้ใครอยากมาทานตามก็มาได้เลยใครเคยมาแล้วอยากแบบคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่นจะรออ่านเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย